สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิศรณ์ ลีรพงษ์ชิน อายุ 10 ปี กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากคิงแมทส์เวียงป่าเป้า วันนี้หนูจะมาอธิบายโจทย์คณิตศาสตร์เรื่องโจทย์ปัญหาละคน จากหนังสือนิวตัน 4 บุ๊ก 2 หน้า 45 ตอนนี้เรามาดูวิธีการแก้โจทย์กันเลยนะคะ ชั้นหนังสือในห้องของซองกีมีหนังสือนิทาน 52 เล่ม หนังสือชีวประวัติ 49 เล่ม ในจำนวนนี้มีหนังสือถูกยืมไป 17 เล่ม จงเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงจำนวนหนังสืออยู่ทั้งหมด พร้อมทั้งหาคำตอบ ประโยคสัญลักษณ์ หนังสือนิทาน 52 เล่ม บวก หนังสือชีวประวัติ 49 เล่ม หนังสือที่ถูกยืมไป 17 เล่ม 52 บวก 49 เท่ากับ 101 101 ลบ 17 เท่ากับ 84 ดังนั้นตอบ 84 เล่ม ขอบคุณค่ะ